สวัสดีครับอยู่กับร้าน Grader Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มารื้อชั้นฟาวล์บดอัดใหม่ครับ ชั้นดินเดิม จะอยู่หรือเปล่าเนาะดินยังชื้นๆอยู่ <laughs> ก็ยังอยู่กับรถเกรดเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช ครับ แคท หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช แล้วก็สั่นสะเทือน ล้อหนามไดนาแพ็ก สั่นสะเทือนล้อหนามไดนาแพ็ก ป๋าเบื่อยป๋าเบื่อย ตามมาเหยียบตรงนี้ให้ผมด้วย เอา ป๋าเบื่อยแกไม่เข้าใจครับก็เลยใช้ภาษา ภาษามือ <laughs> ภาษามือ คนขับรถเกรดรถบดเขาจะรู้ครับว่าภาษามือ ทำแบบไหน บดแบบไหน ให้บดยังไง นี่ เราใช้ภาษามือไปเลย <laughs> ภาษากาย โอ้ ก็ทำไมกล้องผมสีมันหมองๆไงก็ไม่รู้ เอฟ ซี จะดูชัดหรือเปล่าเนาะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร ใส่ต้องเปลี่ยนใหม่ กดไปเลยป๋าไม่ต้องรอรี <laughs> ต้องบอกแกครับไม่บอกแกก็ไม่เข้าใจ นี่ครับ อย่างนี้แหละครับ การ ที่เราขับรถเกรด เราก็จะเหนื่อยแบบนี้แหละครับเหนื่อยต้องบอกงานคนอื่นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ไม่บอกก็เขาก็ไม่เข้าใจครับ จะเหนื่อยอย่างนี้แหละครับ จริงๆคนขับรถเกรดนี่ต้องค่าแรง สูงๆครับ <laughs> มันเหนื่อย เหนื่อยที่จะบอก คนอื่นครับถ้าเราไม่บอกเราไม่มีใครรู้หรอกครับว่าต้องทำแบบไหนยังไง คนที่จะขับรถเกรดได้ต้องเป็น ปรมาจารย์ตักหมอแล้วครับ <laughs> ปรมาจารย์ตักหมอ ต้องผ่าน รถแมคโคร รถบด โอ้ผ่านรถมาหลายๆอย่าง กว่าจะไปถึง จุด จุดสุดยอด <laughs> เขาเรียกว่าอะไรจุดสุดยอด ตรงนี้น่าจะได้คัดออกครับเพราะว่าดินน่าจะ เกิน เอาไว้คัดที่หลังดีกว่า บดอัดให้แน่นก่อนครับ ภาพสั่นภาพสะเทือนก็ต้องขออภัยนะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่ ยูทูบเบอร์บ้านนอก ซุปเปอร์เบื่อย โอ้เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า ก็ใส่ ฝาสูบปั๊มลมมาก็ดีครับ ดีเลยเกณฑ์ความร้อน ขึ้นนิดเดียวครับ ไม่มีลมที่จะ ดันมาที่หม้อน้ำ แต่ยัง เสียอยู่ที่ ตัวตัดลม เสียครับต้องดัดแปลงมาใส่แล้ว ต้องเอา เหมือนของรถสิบล้อมาใส่ นี่ครับ ดินยังไม่แห้งดีครับ ก็ปิดไว้ก่อน แต่ตรงนี้ก็จะต้องคัดออกอยู่แล้วครับต้องตักออก น่าจะเกินครับ ผมมี เอฟ ซี คอมเมนต์ให้ขับ รถเกรดทำงานให้ดูหน่อย <laughs> ก็ได้มองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับคงจะมองไม่เห็นใบมีดหรอกครับ ทางเกนเนอร์ก็จะปรับปรุงอยู่ครับ เดี๋ยวพ่อจะปรับปรุง เห็นใบมีดบ้างไม่เห็นบ้าง มองไปข้างหน้าด้วยกันครับ และก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ มาบอกว่า ถ่ายคลิปยาวๆหน่อยครับ ถ่ายคลิปยาวๆหน่อยครับโอ้มาถึงตรงนี้ กล้องผมหมองอีกแล้ว ก็ ทนดูหน่อยครับสักพักหนึ่ง น่าจะใส ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มา ถ่ายยาวๆหน่อยครับ เพราะว่าถ่ายยาวๆหน่อย อ่ะ ถ่ายยาวๆหน่อยครับนี่ เอายาวไปเลย จะมีคนดูผมจนจบหรือเปล่า <laughs> ทำงานไปบนไป ทำงานไปบนไปครับ อย่างว่านะครับมุมมองรถเกรดกับแมคโครไม่เหมือนกันครับ แมคโครบุงกีมันอยู่ข้างหน้านู่นครับ <laughs> รถเกรดใบเมียมอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ยัง ยังว่าครับถ่ายให้ดู การปรับเกรดการ ไล่ดิน การ ระยะเอียงใบมีด ก็ยากอยู่ครับ ทางขวาก็ยังมีเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen เออ แทรกเตอร์วิลล่า คาเฟ่เย้ มีคาเฟ่ด้วย กับการ งัด งัด งัดงัดงัดทางงัดงัดทางงัด ตูม กับการงัด คลองดาดคลองปูน ของเจ้าสามสองศูนย์ จี ซี วันนี้เคลียร์ลิงคลองปูนออกครับ เจ้า จี ซี โอ้ตรงนี้เนินครับตรงนี้ เนินด้วย เราให้รถบดเหยียบไว้เมื่อเย็น <laughs> อ้าวไปตา ป๋าเบื่อย หนุ่มหน้ามน อ้าว สั่นสะเทือนเร่งเร่งปั๊บสั่นเลย <laughs> ป๋าเบื่อย ครับ นี่ขันเอาให้ แกบอกว่าแกถามว่า เข้าฝั่งไหน <laughs> ก็เข้าฝั่งนั้นเลย อ่ะ ยาวมากแล้ว เอฟ ซี บอกว่ายาวๆหน่อย นี่แหละจะครบ ยี่สิบนาทีแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ เออ เนาะ